ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีหนึ่งอาร์เซนอลหนึ่งสิงห์บลูเอาอยู่ เมริโน่โขกเป็นตุง ห้าประเด็นปืนแค่เจ๊าเกมเดือดดาร์บี้แมตช์ อาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทำเอาแฟนบอลผิดหวังไม่เบาเมื่อบุกมาเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอเชลซีหนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งทั้งที่ทีมเจ้าบ้านเหลือนักเตะสิบรายตั้งแต่ครึ่งแรกจากการได้ใบแดงของมอยเซส ไกเซโด แต่ปืนโตกลับเสียประตูก่อนและสุดท้ายทีมของมิเกลอาร์เตต้าทำได้แค่ตีเสมอจนต้องยอมแบ่งแต้มให้กับสิงห์บลูด้วยผลลัพธ์หนึ่งต่อหนึ่งในเกมดาร์บี้แมตช์สุดเดือดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายน หนึ่ง สิงห์ได้พาลเมอร์หายเจ็บนั่งสำรองเชลซีได้รับข่าวดีเมื่อโคพาลเมอร์คีย์แมนคนสำคัญหายเจ็บแล้วและมีชื่อเป็นตัวสำรองหนแรกนับตั้งแต่ร้างสนามเนื่องจากมีปัญหาที่ขาหนีบรวมแล้วเอ็นโซ่ มาเรสกาปรับทัพจุดเดียวจากเกมถล่มบาร์เซโลนาสามต่อศูนย์ในศึกแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์โดยชูเอา เปโดรถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงแทนอาเลฮันโดกานาโชที่ตกไปนั่งข้างสนาม ด้านเอสเตวาวเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสองของเชลซีที่ได้ออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีกครบห้านัดในวัยสิบแปดปีสองร้อยยี่สิบวันรองจากโจดี้มอริสสิบแปดปีหนึ่งร้อยสิบห้าวัน สอง ปืนสะอึกไร้ซาลิบาเพิ่มอีกรายมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลประสบกับข่าวร้ายเมื่อวิลเลียม ซาลิบาปรากหลังคนสำคัญเจ็บขณะซ้อมจนลงเล่นไม่ได้ทั้งทั้งที่ทีมปืนใหญ่เสียกาเบรียลเซนเตอร์ฮาฟตัวแกร่งอีกรายที่เลี่ยงไปก่อนแล้ว จากปัญหาดังกล่าวทำให้นายใหญ่สเปนิชโรเตชั่นทีมสามรายจากเกมสยบไบเยร์มิวนิกสามต่อหนึ่งในถ้วยหูใหญ่โดยต้องใช้งานคริสเตียนมอสเกล่ากับเปียโรอินคาเปียจับคู่กันคุมเกมรับร่วมกันเป็นแมตช์แรกในเกมพรีเมียร์ลีกโดยก่อนหน้านี้ทั้งสองได้ออกสตาร์ทร่วมกันมาแล้วในเกมคาราบาวครับนัดพิชิตไบรตันสองต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม นอกจากนี้เลนโดทอสซาซึ่งเลี่ยงตั้งแต่ต้นเกมนัดชนะเสือใต้หายไปจากทีมเช่นกันแต่ทีมเยือนได้วิกเตอร์โยเคเรสกับกาเบรียลเชซุสสองหัวหอกฟิตกลับมารับบทตัวสำรอง สาม เกมเดือดตามคาดใบเหลืองว่อนก่อนมีแดงในฐานะที่เป็นทีมร่วมเมืองและมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยกันทั้งคู่จึงส่งผลให้การดวลกันระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลเป็นไปด้วยความเผ็ดร้อนตั้งแต่ต้นจากการเข้าบอลแบบถึงลูกถึงคนตัดเกมทำฟาวล์กันแทบทุกจังหวะเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายทำเกมได้ถนัด และแค่หกนาทีแรกมาร์ติน ซูบิเมนดี้ก็รับใบเหลืองเป็นรายแรกจากการทำฟาวล์รีซ เจมส์ก่อนที่นาทีที่สิบสองมาร์คกูกูเรย่าจะโดนจดชื่อเช่นกันข้อหาอัดบูคาโยซาก้าคว่ำเท่านั้นไม่พอมอสเกล่าได้ใบเหลืองอีกรายในจังหวะสกัดใส่เปโดกระทั่งนาทีที่สิบเจ็ดริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ก็มีใบเหลืองติดตัวเมื่อเข้าดึงเจมในจังหวะเสียบอล และในที่สุดนาทีที่สามสิบเจ็ดมอยเซส ไกเซโดก็ยันใส่ข้อเท้าของมิเกลเมริโน่น่าเกลียดโดยแรกทีเดียวท่านเป่าชูเหลืองก่อนแต่หลังจากมี วี เอ อาร์ ทักเขาก็เปลี่ยนเป็นใบแดงไล่กองกลางเจ้าบ้านออกอย่างสมควร ถึงตรงนี้สิงห์บลูจึงเป็นทีมที่ได้ใบแดงมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ สี่ ใบแล้ว จาก สิบสาม เกมน้อยกว่าตลอดทั้งซีซั่น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ของพวกเขาแค่ใบเดียวเท่านั้น จบ สี่สิบห้า นาทีแรกซึ่งต่างก็ยังทำอะไรกันไม่ถนัด อาร์เซนอลเหนือกว่าในด้านการครองบอล ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเชลซีที่ได้ยิงมากกว่า ห้าต่อสอง ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนส่งบอลเข้ากรอบได้ดีกว่า สองต่อหนึ่ง ครั้ง สี่ หมองูเกือบตายเพราะงู ครึ่งหลังเจ้าบ้านเปลี่ยนกานาโชลงเล่นแทนเอสเตวาวและทำให้สตาร์อาร์เจนไตน์เป็นนักเตะลาตินอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครบ หนึ่งร้อย นัด ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วัน และแม้จะมีนักเตะน้อยกว่าแต่เชลซีกลับชิงนำหน้าก่อนในนาทีที่ สี่สิบแปด จากลูกเตะมุมที่เทโวชาโลบาโดดโขกเข้าประตู เป็นเหมือนหนามยอกอกเอาหนามบ่งเนื่องจากอาร์เซนอลขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นลูกเซตพีซได้อันตรายที่สุด อย่างไรก็ดีสิงห์บลูมีทีเด็ดในลูกเซตพีซเช่นกันเนื่องจากพวกเขาได้ประตูจากลูกเตะมุมในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ เจ็ด เม็ดแล้วเป็นรองเดอะกันเนอร์ทีมเดียว แต่ก็นั่นแหละ สิบ คนหรือจะต้าน สิบเอ็ด คนจนในที่สุดนาทีที่ ห้าสิบเก้า ซาก้าก็สาดบอลจากด้านขวามาหน้าประตูให้เมริโนโขกไม่เหลือ โดยเป็นการแอสซิสต์เม็ดแรกของดาวเตะทีมชาติอังกฤษในเกมพรีเมียร์ลีกรอบ หนึ่ง ปีเต็มพอดีด้วยนับจากเกมบุกไปเยือนเวสต์แฮมวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเมริโนดาวเตะสารพัดประโยชน์นับเป็นจอมเวหาตัวร้ายเนื่องจาก สิบ ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกของเขาเป็นการสอยตะข่ายด้วยศีรษะมากถึง เจ็ด ตุง จบเกมอาร์เซนอลบอท่ากินเชลซีไม่ลงและเก็บได้แค่แต้มเดียวจากผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง แม้จะมีผลงานการครองบอลเหนือกว่า หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กลับได้ยิงน้อยกว่า สิบเอ็ดต่อแปด ครั้ง โดยทั้งสองทีมส่งบอลเข้ากรอบได้ สี่ ครั้งเท่ากัน ห้า ออกเจ้ายุติธรรม เมื่อพิจารณาฟอร์มการเล่นนัดนี้ของทั้งสองทีมแล้วต้องถือว่าผลเสมอยุติธรรมดีสำหรับทั้งคู่ เนื่องจากสิงห์บลูเล่นได้อย่างแข็งแกร่งเหลือเชื่อจนไม่สมควรเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แม้จะมีกำลังพลน้อยกว่าตลอดครึ่งหลัง ด้านเดอะกันเนอร์ก็ไม่มีความอันตรายมากพอที่จะเผด็จศึกทีมเจ้าบ้านที่เหลือกันแค่สิบชีวิตได้ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็รอดพ้นจากความขายหน้าเมื่อได้เมริโนโขกตีเสมอเก็บหนึ่งแต้มสำคัญกลับออกไปนอกจากนี้ทั้งมาเรสกาและอาร์เตต้าต่างก็เคยเป็นมือขวาของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเช่นกัน โดยกุนซือสเปนิชช่วยงานเจ้านายร่วมชาติในทีมแมนซิตี้มาก่อน ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่ผู้จัดการทีมอิตาเลียนจะรับงานกับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กระทั่งทั้งสองจะผละออกมาเพื่อขอเติบใหญ่ตามเส้นทางของตัวเอง และต่างพาทีมดังของเมืองกรุงคว้าแชมป์ได้เช่นกัน กระนั้นก็ดีหากจะว่ากันที่สถิติเป็นอีกเกมที่เชลซียังเอาชนะอาร์เซนอลไม่ได้ โดย สิบสอง นัดหลังที่ทั้งคู่พะบูกันในพรีเมียร์ลีก สิงห์บลูมีชัยหนเดียวเท่านั้น เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด แถมไม่เคยชนะเลยใน แปด เกมหลัง เสมอ สาม แพ้ ห้า นับตั้งแต่บุกไปชัยโยที่เอมิเรตส์สเตเดียมด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านเดอะกันเนอร์ชวดคว้าชัยเกมพรีเมียร์ลีกที่ทั้งคู่เหลือ สิบ ชีวิตตั้งแต่ครึ่งแรกเป็นครั้งแรกจนได้ นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันสิบ ซึ่งพวกเขาแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลได้ผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เช่นกัน แม้หงแดงจะเสียโจโคที่ได้ใบแดง คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่ทำได้แค่บุกเจ๊าเชลซี สิบ ตัว หนึ่งต่อหนึ่ง ดาบิด ราย่า หกจุดห้า คะแนน ช่วงหลังหาคลีนชีทไม่ค่อยเจอ แต่ลูกที่เสียก็ป้องกันไม่ได้จริงสำหรับราย่า ส่วนจังหวะอื่นที่เชลซีได้ยิงเข้ากรอบ ราย่าก็ตะครุบเอาไว้ได้หมด เปียโรอินคาปิเอ หก คะแนน วันนี้อาร์เซนอลขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปทั้งสองคน ซึ่งก็มีผลกระทบพอสมควร มีอาการแกว่งอย่างเห็นได้ชัด อินคาปิเอก็มีจังหวะเกือบพลาดที่ไปโดนเปโดฉก ดีที่มีคาลาฟิออรี่ขยับเข้ามาช่วยได้ทัน ครึ่งหลังก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อย มีเจอสวนกลับมาหลายครั้งที่เขาต้องเจอสถานการณ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งก็พอชะลอได้ คริสเตียนมอสเกล่า หก คะแนน ลงตัวจริงต่ออีกนัดสำหรับมอสเกล่าเขาไปโดนใบเหลืองเร็วทำให้ตัวเองเล่นยากและก็มีความผิดพลาดในการออกบอลให้เห็นอยู่บ้าง แต่เทียบกับอินคาปิเอมอสเกล่ายังดูแกว่งน้อยกว่า ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ หกจุดห้า คะแนน ต้องตามประกบกับเอสเตวาปีกตัวจี๊ดของฝั่งเชลซีก็ถือว่าริชชี่คุมได้ดี มีหาจังหวะทะลุขึ้นไปได้ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ช่วงพักครึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกไปจากสนาม ก็ไม่รู้ว่าเซฟใบเหลืองจากครึ่งแรกหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาบาดเจ็บ ยูเลียน ทิมเบอร์ หกจุดห้า คะแนน เกมรับไม่มีปัญหาทิมเบอร์จัดการเกมรุกฝั่งซ้ายของเชลซีได้ดี แต่จังหวะเติมขึ้นไปช่วยซาก้าอาจจะดูน้อยไปหน่อย ช่วงทดเจ็บมีโอกาสขึ้นโหม่งลุ้นประตู แต่ถ้าลูกนี้ทิมเบอร์ปล่อยโยเคเรสน่าจะมีโอกาสดีกว่า มาร์ติน ซูบิเมนดี้ หก คะแนน เป็นคนแรกที่โดนใบเหลืองในเกมนี้แล้วเจอตั้งแต่ ห้า นาทีแรก ครึ่งหลังโดนเปลี่ยนตัวออกเร็วตั้งแต่ต้นๆครึ่งหลัง เพราะทีมไปเสียประตูก่อนทำให้ต้องส่งตัวรุกลงมาเพิ่มเดแคลน ไรซ์ เจ็ด คะแนน ช่วงครึ่งแรกมีจังหวะสกัดสำคัญที่เนโต้พลิกหนีกำลังจะได้ยิง แต่ไรซ์หมุนตัวกลับมาสไลด์บล็อกไว้ได้ทันเวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายไรซ์ถอยลงมาเล่นเป็นกลางรับ รอเก็บบอลจังหวะสองที่หลุดมา เอเบเรชี่ เอเซ่ หก คะแนน เอเซ่บทบาทกับเกมน้อยมาก จังหวะการเล่นติดติดขัดขัดโดยเฉพาะกับบอลในพื้นที่สุดท้าย แต่ก็ยังมีสองจังหวะที่สร้างโอกาสได้หนแรกที่จ่ายออกไปให้ซาก้ายิง กับอีกจังหวะที่ต่อบอลกับไรซ์ก่อนจบที่มาร์ตี้ได้ยิงกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ห้าจุดห้า คะแนน ได้โอกาสลงเล่นตัวจริงแทนทรอสซาร์ที่บาดเจ็บไป บทบาทค่อนข้างน้อย แต่ท้ายครึ่งแรกมาร์ติเนลลี่เกือบยิงประตูขึ้นนำ แต่ลูกยิงของเขายังติดเซฟ ภาพรวมเงียบมาก บูคาโย ซาก้า หกจุดห้า คะแนน ต่อสู้กับทางคูโคเรยาตามที่คาดไว้ ซึ่งมาเข้าบอลหนักใส่ซาก้าตั้งแต่เริ่มเลย แต่เหลี่ยมบังบอลการครองบอลของซาก้ายังเหนียว แล้วเขาเป็นคนเปิดให้เมริโน่ยิงตีเสมอ โอกาสหลังจากนั้นซาก้ามีอยู่ สองถึงสาม หนทั้งยิงและจ่าย แต่จังหวะสุดท้ายไม่เด็ดขาด มิเกล เมริโน่ เจ็ด คะแนน ครึ่งเวลาแรกลงมาล้วงบอลค่อนข้างต่ำ แล้วเป็นเหมือนตัวออกบอลขึ้นนำ แต่ก็มีหลายจังหวะที่จ่ายบอลเสียพอสมควร อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือจังหวะที่เมริโน่เจอไคเซโดย่ำที่ข้อเท้า ทำให้ไคเซโดโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม ครึ่งหลังเมริโน่เป็นคนโหม่งตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งช่วงท้ายเกมเกือบยิงประตูชัยได้ด้วย แต่ลูกยิงของเมริโน่ไปติดเซฟซานเชส ตัวสำรองไมลิสเกลลี่ ห้า คะแนนนาทีที่ สี่สิบหก แทนคาลาฟิออรี่เป็นหมากการเปลี่ยนตัวที่ไม่ค่อยดีนักของอาร์เตต้าในการแก้เกมช่วงพักครึ่งไม่มีจุดไหนที่ไมทำได้ดีเลยเกมรับก็หลุดตำแหน่งตลอดเกมรุกก็ไม่ได้มีมิติอะไรแล้วทำเสียง่ายๆโนนี่มาโดยเก้หกคะแนนนาทีที่ห้าสิบเจ็ดแทนมาติโนลี่มาตินโอเดการหกคะแนนนาทีที่ห้าสิบเจ็ดแทนซูบิเมนดี้วิกเตอร์โยเคเรสหกคะแนนนาทีที่เจ็ดสิบสองแทนเอเซ่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ